ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย ห้า กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานาจงเลิศเจษฎาวงศ์สาม สอง หนึ่ง ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดลาบทอดนั่นเอง กุ้งบ่อนซอสมะขาม หมูสับปลาเค็มทอด หมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียม เริ่มเลย
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันท่านแรกของเรานะครับ คุณน้ำหวานได้รับโจทย์เป็นลาบหมูทอด ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ
มีผักชีฝรั่งไหมคะ มีค่ะ เอาหมูบดติดมันสองขีดค่ะ อะไรอะคะ แป้งโกกิค่ะ เอาไปทำอะไรอะ ลาบทอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่คุณน้ำหวานซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำหมูบดติดมันมาใส่ลงในภาชนะ ตามด้วยข้าวคั่ว หอมแดงซอย หอมแดงเจียว ผักชีฝรั่งซอย และวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ แป้งประกอบอาหารและเกล็ดขนมปังตราโกกิ แล้วก็เพิ่มผงลาบน้ำตกตราโกกิซูเชฟลงไปครับ จากนั้นก็ใช้มือเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อน เสร็จแล้วก็จัดการปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ แล้วก็นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนหมูสุกเหลืองกรอบน่ารับประทานนะครับ จากนั้นก็ตักขึ้นเพื่อสะเด็ดน้ำมัน และตอนนี้คุณน้ำหวานก็กำลังจัดใส่จานเสิร์ฟนะครับ รับประทานคู่กับกะหล่ำปลี ถั่วฝักยาว และแตงกวา ตกแต่งด้วยพริกแห้งทอดและใบสะระแหน่ เอาละครับคุณผู้ชม ลาบหมูทอดของคุณน้ำหวานนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
น้องหวานกับเมนูลาบทอดนะครับ ขอเชิญนะครับ น้องหวานนะครับเสิร์ฟให้กับคณะกรรมการได้ลองชิมได้เลยครับ
เป็นลาบหมูทอดค่ะ มีหมูสับติดมัน เกล็ดขนมปังก็ผงลาบเพิ่มความแซ่บค่ะ
ขอเชิญคณะกรรมการนะครับ ชิมเมนูลาบทอดได้เลยครับ ขออนุญาตเริ่มที่เชฟประจวบนะครับ
ขอยอมรับเลยว่าที่เรากินลาบทั่วๆไป แล้วเราก็มาทำเป็นลาบทอดนะ ในความสัมผัสของเนื้อที่เราทำลาบที่ว่าเนี่ย พอดีลงตัวกรอบด้วย
เผ็ดไม่มากนะครับ รสชาติลงตัวกำลังดีนะครับ มีทั้งรสเผ็ดรสเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีรสสัมผัสของข้าวคั่วนะครับ ที่ทำให้มีความกรุบกรอบนิดหนึ่งด้วยครับ
เราเห็นขั้นตอนการทำเนาะเรารู้เลยว่ามันเป็นขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ปั้นก้อนเล็กพอดีคำกินง่าย แล้วก็รสชาติพอดีค่ะ
ครับขอบคุณเชฟมากครับ และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับน้องหวานกับเมนูลาบทอดนะครับ
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สี่ ท่านกับ สี่ โจทย์จากเมนูของโกกินะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปได้ รอติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ